สวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้พบกับคุณครูน้ำในรายวิชาศิลปะนะคะ และในวันนี้กิจกรรมและเนื้อหาที่เราจะเรียนนะคะ เป็นเรื่องอะไรนักเรียนพอจะทราบหรือยังเอ่ยสัปดาห์ก่อนนู่นคุณครูได้บอกไปแล้ว เรื่องที่เราจะเรียนกันในวันนี้นะคะ ก็คือ ภาพสวยงามตามจินตนาการค่ะ เป็นยังไงคะหน้าปกน่าตื่นเต้นใช่ไหมคะ แล้วอยากรู้หรือยังคะว่าเราจะได้ภาพสวยงามตามจินตนาการนั้นจะต้องมีหลักการวาดภาพยังไง ก่อนอื่นเรามารู้จักวัสดุและอุปกรณ์ในการวาดภาพกันก่อนเลยนะคะ วัสดุที่1นะคะก็คือสีชอล์กนั่นเอง 2นะคะ สีน้ำค่ะ 3 แก้วน้ำ 4 กระดาษวาดรูปนะคะ 5 สีเทียน 6 พู่กันค่ะ 7 จานสี 8 ดินสอ 9 ยางลบนะคะ อุปกรณ์เหล่านี้นะคะ สามารถนำไปสร้างสรรค์งานศิลปะได้มากมายเลยนะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปสร้างสรรค์งานศิลปะที่เราจะวาดกันในวันนี้นะคะ นักเรียนมารู้จักหลักการวาดภาพเบื้องต้นก่อนเลยค่ะ ไปกันเลยค่ะ หลักการวาดภาพนะคะ รู้ไหมคะว่าหลักการวาดภาพมีกี่ขั้นตอน เดี๋ยววันนี้คุณครูจะพานักเรียนไปรู้จักนะคะ การวาดภาพระบายสีนะคะ ที่ดีควรมีหลักการปฏิบัติเพื่อให้ภาพมีความสวยงาม หลักการวาดภาพมีขั้นตอนสำคัญดังนี้ค่ะ ขั้นตอนที่1นะคะ ให้นักเรียนร่างภาพที่กำหนดไว้ การร่างภาพที่กำหนดไว้คือ การสเก็ตภาพเบาๆนะคะ โดยไม่ลงน้ำหนักเข้มนะคะ ส่วนภาพที่เรากำหนดไว้ก็คือภาพที่เราต้องการวาดนั่นเอง อย่างเช่นนักเรียนเลือกภาพการ์ตูนที่นักเรียนต้องการวาดมาหนึ่งภาพ ให้ทำการร่างเป็นโครงสร้างที่มีความใกล้เคียงกับภาพจริงก่อนนะคะ ในขั้นตอนที่2นะคะ เมื่อเราร่างภาพเสร็จแล้ว เราก็ลงน้ำหนักเข้มขึ้นมาเลือกเส้นที่สำคัญที่สุดแล้วก็ทำการระบายสีให้สวยงามนะคะ ส่วนในขั้นตอนที่3ให้นักเรียนทำการตกแต่งภาพให้มีความสวยงามน่าสนใจมากขึ้น จากนั้นขั้นตอนที่4คือขั้นตอนที่เสร็จสมบูรณ์แล้วนะคะ ทีนี้นักเรียนเข้าใจและรู้วิธีการวาดภาพแล้วนะคะว่าควรเริ่มและทำขั้นตอนแต่ละขั้นตอนให้สมบูรณ์อย่างไรนะคะ ทีนี้เราไปดูในเรื่องของการจัดวางภาพกันนะคะ การจัดวางภาพนะคะ จะทำให้ภาพดูสวยงามขึ้นนะคะ เราต้องรู้จักการจัดวางให้ถูกต้องให้เหมาะสมดังนี้นะคะ เดี๋ยวคุณครูจะพานักเรียนไปดูขั้นตอนในการจัดวางกันค่ะ ในขั้นตอนที่1นะคะ ก็คือวาดภาพให้เหมาะสมกับลักษณะกรอบนะคะ เช่น กรอบแนวตั้ง กรอบแนวนอนนะคะ ควรมีลักษณะการจัดวางภาพอย่างไร นักเรียนดูตามตัวอย่างเลยนะคะ ในแบบที่2นะคะก็คือวาดภาพให้มีขนาดเหมาะสมกับกรอบนะคะ เวลาที่เราจะวาดภาพเราควรจัดขนาดของภาพให้เหมาะสมนะคะ ขั้นตอนที่3นะคะ จัดภาพให้มีน้ำหนักกึ่งกลางนะคะ ไม่เอียงไปข้างใดข้างหนึ่ง อย่างเช่นภาพตัวอย่างที่1กับภาพตัวอย่างที่2นะคะ ภาพที่1ถูกต้องนะคะ คือจัดให้อยู่กึ่งกลางนะคะ นักเรียน ขั้นตอนที่4นะคะ เมื่อเวลาเราวาดภาพนะคะ เราควรวาดให้มีจุดสนใจเพียงจุดเดียว อย่างเช่น ภาพตัวอย่างนักเรียนคิดว่าภาพไหนคะที่มีจุดสนใจเพียงจุดเดียว ก็คือเจ้าตัวยีราฟนี้นี่เองใช่ไหมคะ ขั้นตอนสุดท้ายนะคะ จัดส่วนประกอบของภาพอย่าให้กระจัดกระจายให้รวมกันเป็นที่เป็นทางนะคะ จะทำให้ภาพดูมีความน่าสนใจแล้วก็สวยงามมากยิ่งขึ้นนะคะ นักเรียน เป็นยังไงกันบ้างคะ เมื่อรู้วิธีการวาดภาพ หลักการวาดภาพ อุปกรณ์ และการจัดวางของกระดาษแล้วใช่ไหมคะ ให้นักเรียนไปดูการบ้านของคุณครูวันนี้นะคะ ว่าคุณครูมีการบ้านอะไรมาให้นักเรียนทำกิจกรรมที่เราจะทำวันนี้ก็คือ ให้นักเรียนวาดภาพตัวการ์ตูนที่ชอบอะไรก็ได้1ตัวนะคะ ระบายสีตกแต่งให้สวยงาม พร้อมทั้งเขียนชื่อนามสกุล เลขที่ให้เรียบร้อยนะคะ ตรงนี้คุณครูเคยบอกนักเรียนแล้วนะคะว่าเป็นส่วนที่สำคัญมากนะคะ ฉะนั้นตั้งใจทำให้สวยงามเลยนะคะ คุณครูรอดูผลงานอยู่ วันนี้ไม่มีอะไรแล้วค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆ